เราต้องรู้จักคำว่าเพียงพอ ขณะนี้เราก็เหนื่อยแล้ว เราก็หยุดเล่นได้แล้ว เพราะว่าเราจะไปเข้าครัวกันนะคะทำกับข้าวต่อ เดี๋ยวจะไปทำน้ำยาขนมจีน วันนี้ก็เล่นมาเบิดมื้อเบิดเว็นตั้งแต่หกโมงเช้าหกโมงเช้าตืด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 ฮอดเก้าโมงเช้าแล้วก็เบรกไป เข้าครัวไปเฮ็ดกับข้าวแล้วก็มากินข้าวต่อสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงแล้วเราก็ยิงยาวยิงยาวฮอดหนึ่งสองสามสี่ ตอนนี้เป็นสี่โมงแล้วแล้วค่ะ <laughs> สี่โมงแลง ข้อยก็สิไปทำกับข้าวต่อ ข้อยอยากกินขนมจีนข้อยจะไปทำน้ำยาขนมจีน เมื่อเช้าทำไปรอบหนึ่งทำอัน หมูย่างย่างหมูข้าวเหนียวหนึ่งข้าวเหนียว ย่างหมูย่างไก่ตำบักหุ่งมื้อเช้านี่บัดนี้ก็สิไปทำ ทำเกี่ยวกับผักให้มันมีผัก ก็จะไปทำน้ำยา น้ำยาขนมเส้น เราก็จะไปทำข้าวเหนียวมูน ทำข้าวเหนียวมูนข้อยก็สิ ถ่ายทอดไว้เก็บไว้ แล้วก็สิมาเผยแพร่ให้ซุเจ้าเบิ่ง ข้าวเหนียวเหนียวมูนสีดำข้าวเหนียวดำเอามามูน แล้วก็จะห่อไปกินที่ที่ทำงานน่ะนะ เอาไปกินที่ที่ทำงานของเรา เราก็จะมีอาหารอร่อยอร่อยกินอ้างหนาฝรั่ง ฝรั่งก็สิตาเหลียกแม่มแม่มเบิ่งข้อย ใช่ไหมคะ แม่นบ่ เพราะว่าเรามีสีมือ สีมือ เพราะว่าสีมือ สีมือเราดีอะนะ สีมือเราดี เราดี ใช่ไหมคะ จั่งค่อยพ้อกันเด้อมื้อนี้ก็พ้อลูกพ้อหลานพ้อลูกหลานมาเล่นนำค่ะว่า <laughs> ลูกหลานก็พาขอเพลงให้ร้องเพลงร้องเพลงเล่น เราก็จั่งซี้ล่ะเนาะ เราอยู่ต่างแดน พี่น้องเราก็อยู่ทุกที่ทุกหัวมุมโลก อยู่คนละทิศคนละทาง เราพอจะทำอะไรได้เราก็ทำ ทำแล้วเรามีความสุขเราทำ แม่นบ่ อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เถาะข้อยน่ะเป็นคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> เป็นคนเต็มร้อย อย่างที่เห็นนี่มันเป็น character นะคะ character character ของแต่ละคนจะไม่เท่ากัน จะไม่เหมือนกัน เพราะว่า เราก็ต้องมีจุดเด่นเป็นของเราใช่ไหม เราก็ถือว่าเราก็เป็น ตัวตน เราก็เป็นตัวตน มีตัวตนคนหนึ่งจากบนโลกใบนี้ เราก็ไม่รู้ว่า ตัวตนของเฮาสิมีคนรู้จักเฮาหลายบ่ วันนี้อาจจะไม่รู้จัก แต่วันข้างหน้าก็อาจจะรู้จักเราก็ได้ ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยเป็นค่อยไปแม่นบ่ค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเบิ่ง อันนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายดอก ถ้าสิเว้าเรื่อง เรื่องอิหยังก็คือเขาเจ้า มันก็เว้ามาเบิดแล้ว เว้าไปหลายรอบแล้วก็บ่อยากเว้าดู๋ พอแล้ว เว้าหลายก็บ่อยากให้ห่าง <laughs> เฮาก็ มันก็เดินทางมาไกลแล้วเนาะ บักเฮาสิเข้าห้าสิบปีแล้ว เฮาก็ค่อยประหงมประคับประคองกันไป ซามตายจากกันจั่งซี้นะ เฒ่าแล้วก็เลยบ่ยึดติดอิหยังแล้ว เฮาก็ทำงานของเฮา ทำมาหากินของเฮาไป เฮาก็มีงานประจำ มีหยังเฮ็ด อันนี้ก็เป็นความสนุกสนาน เป็นวันหยุดของเรา วันหยุดเราก็เล่นได้ ถ้าวันไม่หยุดเราก็ มันเป็นชีวิตประจำวันของเรา เราก็ไปเรื่อยๆ ค่อยไป ค่อยมา ชีวิตส่วนมากก็ทำงาน เฮ็ดแต่งาน จันทร์ฮอดศุกร์ วันเสาร์อาทิตย์เราก็ต้องเฮ็ดเป็นแม่บ้านการเรือนให้มันเรียบร้อยเนาะ ทำหน้าที่การบ้านการเรือนกับคงกับข้าวเสื้อผงเสื้อผ้างานบ้านงานเรือนทำเสร็จเรียบร้อยเราถึงมาเล่น ก็มีแบ่งเวลาอันนี้ก็สิไปเฮ็ดงานบ้านต่อเดะนี่ จบจากคลิปนี้แล้ว สิเต้นเข้าครัว เต้นทำความสะอาด เช็ดถูๆไถๆ เบิ่งหน้าเสื้อผ้าหน้าแพรเตรียมตัวชุดทำงาน แล้วก็อาบน้ำอาบท่าต้องอาบน้ำอาบท่า เพราะว่าผมก็ต้องสระ สระให้มันหอมหุ่ยๆ หอมหุ่ยๆ ถ้ามันบ่แห้งเราก็ต้องมาเป่ามาไดร์ มาไดร์มาเป่าให้มันแห้ง เตรียมไว้นะชุดทำงอกทำงาน เตรียมตัวลุยงานต่อ พยายามนั่งหลังตรง เฮ็ดหลังตรงๆไว้ย้าน รู้สึกว่ามันสิปวดหลังอะนะ นั่งหลังตรงๆ หน้าก็มาจ้องใส่กล้องไว้ ก็ขอให้ทุกคนผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ผู้ที่ประสบปัญหาทางสหรัฐอเมริกากับหิมะตก รู้สึกว่าตกหลายรัฐ ตกหลายรัฐหลายแก่หลายมุมหิมะตก แต่ว่าข้อยก็ได้ยินข่าวว่าบ้านข้อยก็สิว่าทั้งอาทิตย์มันจะหนาวมันแม่นบ่หั้นเดะ ข้อยก็บ่ทันได้เบิ่งอยู่ เว้าแล้วก็เบิ่งซะเถาะ เพราะว่าวันศุกร์ข้อยก็ต้องไปโหนรถไฟ แม่มันบอกว่า วันจันทร์ฝนตก ฝนตกแรงวันอังคาร ลบสององศา แล้วก็หิมะตกนำ วันอังคารหิมะตก วันจันทร์ฝนตก แต่ว่าสามองศา วันอังคารฝนตกแล้วก็หิมะลง เพราะว่าลบสอง แล้วก็วันที่สามวันพุธ วันพุธก็ลบสามองศา แต่มีแดดส่องอะนะ แล้วก็วันพฤหัส วันพฤหัสก็ฝนตกคือกัน วันศุกร์ฝนตก ฝนตกบักคักเลยวันศุกร์ข้อยสิไปรถไฟ ขี่จักรยานขึ้นรถไฟแหมฝนตกบักคักแล้วสิได้ใส่เสื้อกันฝน ใส่เสื้อชุดกันฝนไว้ น่ะโชคดีนะที่เรามีแบบ พยากรณ์อากาศ มีแอปอะนะ มีแอปเบิ่งพยากรณ์อากาศเราก็สิได้เห็น แต่ที่รู้ๆว่าวันศุกร์ฝนตก ตอนเช้าสี่องศา กลางเว็นมาเก้าองศา แต่ว่าฝนตก โอเค เรารู้แล้ว เราก็เตรียมตัว เตรียมชุดกันฝนไปนำ ก็ดีนะคะ ก็ดีอยู่ เรามีสามารถเบิ่งแอปนั่นแอปนี้ได้อะนะ ทั่วโลกมัน อากาศแปรปรวน ประเทศบราซิลก็แม่นฝนตกน้ำท่วม ประเทศมาเลเซีย มาเลเซียก็ติดกับประเทศไทย ใต้ๆลงไปก็ฝนตกน้ำท่วม แต่ว่าอ่าผู้ใดอยู่ใกล้ๆมาเลเซียก็แม่นภาคใต้เราเนาะ ภาคใต้เราก็สิมี มีสามชายแดนภาคใต้ นครศรีธรรมราช กระบี่ ภูเก็ต ตรัง อิหยังมาทางนั้นล่ะ ฝนก็สิตกนำคือกันล่ะข้อยว่า ก็ระมัดระวังเอาเด้อ ผู้ใดก็ได้ ระมัดระวังเอา ฝนตก ฝนตก ทางนี้ก็สิหิมะตกคือกัน ทางนั้นก็แม่นฝนตกน้ำท่วม หลายประเทศที่ฝนตกลงน้ำท่วม ประเทศบราซิลก็น้ำท่วม ประเทศกานา กานาก็โรคระบาด โรคคล้ายๆไข้เลือดออกว่ะ เป็นคล้ายๆไข้เลือดออกระบาด ทำให้คนตายไปแล้วหนึ่งคน เราต้องอยู่แบบระมัดระวัง ระวังเนื้อระวังตัว เบิ่งสถานการณ์ เฮาอย่าประมาท ถึงว่าเฮาสิมาอยู่ไกล เฮาก็พยายามรักษาเจ้าของ เว้าแล้วก็อยากจาม <laughs> บ่อยากจาม ข้อยอยากจาม เว้าใส่ไมค์สิจาม มันสิจามใส่ไมค์นะ เมื่อกี้นี่มันหั้งมันหั้งบ่ออก จักเป็นหยัง เป็นน้ำมูกไหล เป็นน้ำมูกไหล แต่ว่าหั้งบ่ได้มีไข้มีหยังเดะ ว่าข้อยใส่ใส่เสื้อผ้าน้อยโพดบ่ แต่อยู่บ้านข้อยมันก็สิบเจ็ดสิบแปดองศาข้อยไต่ข้อยตั้งฮีตเตอร์ไว้ ตั้งประมาณว่าสิบแปดองศา เว้าไปคุยไปฝอยไปตาม ตามความนึกคิดของเจ้าของหั้นล่ะ มันแต่มันสิออกมาจั่งใด เราคิดอันใดได้เราก็เว้าออกมา เราก็จะไม่มีการพยายามว่าจะคิดเรื่องนั่นเรื่องนี้ เราก็ไปเรื่อยๆของเรา เราก็บ่อยากคิดหลาย ประคบประหงมประคับประคองไปเรื่อยๆ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ถึงวันไหน ถึงตายก็คือตายเท่านั้นล่ะ ถึงเวลามันก็ไป ทุกคนก็ต้องไป วันนี้ พรุ่งนี้ อีกสองสามปีก็ไม่รู้ วันนี้อาจจะเจอหน้ากัน ต่อไปเราก็ไม่รู้ ก็ขอเก็บวิดีโอนี้ไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง ลูกหลานข้อยก็สิได้เข้ามาเบิ่ง แม่นบ่ ก็สิได้เห็นข้อยว่ายายเป็นยังไง คุณยายเป็นจั่งใด เป็นหน้าตาจั่งใด ลูกหลานเหลนโหลนในอนาคตอนาคตต่อๆไปก็จะได้เข้ามาเบิ่ง อันนี้เป็นคุณยาย จะได้เป็นคุณยาย เก็บไว้ในหน้าจอนี่แหละ ใช่ไหมคะ งั้นก็คลิปนี้ก็บายบายทุกคนนะคะ จะไปทำกับข้าว เดี๋ยวไปทำข้าวเหนียวมูน ไปทำน้ำยาขนมเส้น แล้วก็ทำ ทำผัดผัก ทำลาบ ทำหยังก็ได้ ทำไว้ เพราะว่ามื้ออื่นไปทำงานก็เลิกงานมาให้มันได้กินโลดมันเมื่อย ทำงานเลิกงานมาบ้าน เพราะว่าเราบ่มีแม่ครัวมีหยังเนาะ เราต้องทำเองทุกอย่างซี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เจอกันตอนเดี๋ยวจะถ่าย ถ่ายไว้ข้าวเหนียวมูน น้ำยาขนมเส้น เจอกันใหม่ บายบาย ติ้งติ้งให้ด้วยนะคะ ปล่อยไปทั่วทิพย์ทั่วแดนแล้วข่อยเบิดมือเบิดเว้นมื้อนี้ ไม่มีสคริปต์นะคะ มันอยู่ในหัวสมองเราแต่สิเว้าหยังออกมาเว้าไปทั่วทิพย์ทั่วแดน ดุยดุยพุ่นละ さよなら さよなら เจ้าเจ้าเจ้า ดุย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  ดุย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 ก็แปลว่า bye bye เนาะต้อง bye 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 ดุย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  ค่ะ ไปก่อน